เราศึกษาอดีตมาจากงานแก้มลิงมันสำคัญมากสำหรับโครงการนี้ 60 กว่าไร่ รอเซ็นแม่ค้า ครับสำหรับโครงการนี้นะครับเป็นโครงการปรับปรุงศูนย์เยาวชนระยะที่2นะครับก็คือระยะแรกนะครับก็คือการปรับพื้นที่นะครับทั้งหมดที่เคยน้ำท่วมนะครับน้ำท่วมขังเนี่ยเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ลุ่มต่ำมากจากการที่เราทำศูนย์เยาวชนในช่วงแรกเกิดปัญหาเรื่องของน้ำท่วมขังเราก็ทำโครงการปรับปรุงศูนย์เยาวชนเนี่ยเป็น3ระยะก็คือระยะแรกนะครับ ก็คือปรับปรุงพื้นที่ทั้งหมดปรับปรุงท่อระบายน้ำทั้งหมดรวมทั้งการ เตรียมบ่อสูบนะครับเตรียมเครื่องสูบน้ำเตรียมเครื่องสำหรับกำเนิดไฟฟ้าต่างๆเนี่ยเพื่อระบายน้ำออกให้เร็วหลังจากที่เราปรับปรุงศูนย์นี้เสร็จนะครับก็คือเสร็จไปแล้วระยะแรกนะครับระยะที่2ก็คือเรานำพื้นที่ด้านหลังผมนะครับเป็นพื้นที่ทั้งหมดประมาณ11ไร่กว่าๆนะครับเป็นพื้นที่ที่โดนทิ้งร้างไว้พื้นที่ทิ้งร้างที่ทิ้งขยะในอดีตนะครับผมก็นำมาปรับปรุงเป็นแก้มลิงนะครับรอบๆเราก็ทำเป็นสวนสาธารณะสวนสุขภาพนะครับสำหรับให้ประชาชนมาออกกำลังกายเช่นวิ่งนะครับแล้วก็มีเครื่องเล่นออกกำลังกายกลางแจ้งนะครับเป็นสวนพักผ่อนสำหรับประชาชนทั่วๆไปนะครับแต่จะมีพิเศษก็คือว่าบริเวณนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่กว้างกว่าบึงหนองพองเกือบ เท่าตัวนะครับคือประมาณ11ไร่12ไร่นะครับ ผมเองได้ออกแบบด้านนู้นนะครับเป็นสำหรับลานกิจกรรมด้วยสำหรับจัดงานสำหรับประชาชนที่จะมารวมกลุ่มกันคาดว่าโครงการนี้จะเสร็จก็ประมาณสักต้นปี หน้าครับผมสำหรับโครงการในระยะที่3เนี่ยก็คือเป็นโครงการที่เราจะปรับแบบทั้งหมดของศูนย์เยาวชนนะครับปรับพื้นที่ทั้งหมดเป็นเรื่องของโรงเรียนกีฬาตามนโยบายของท่านสุริยาคุณปลื้มนายกเมืองพัทยาเรานะครับ แล้วเรื่องของสนามกีฬาต่างๆที่จะเกิดขึ้นสำหรับประชาชนนะครับ ก็ท่านนายกเองก็จะลงมาดูนะครับแล้วก็ประสานทาง หน่วยงานการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ลงมาช่วยกันดูด้วยเพื่อวางแบบแต่ในเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้กำลังศึกษาเรื่องของ รูปแบบของโรงเรียนกีฬาอยู่ที่จะเกิดขึ้นในที่แห่งนี้นะครับ ในระยะที่3นะครับผม